ไปนี่ไง ฮัลโหลสวัสดี
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นั่งห้องแอร์เย็นนะคะ ตามสไตล์พี่ธัญญา
เอาเราก็ต้องมานั่งดื่มด่ำกับธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มอร่อยๆแบบนี้ แต่ว่าก่อนอื่น
ที่นี่เขาอร่อย
สวัสดีคุณผู้ชมก่อน สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ะ
Dowtown
Downtown
Dowtown Family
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 เจอกันเป็นประจำแบบนี้นะคะ ทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ทางช่องอมรินทร์ทีวี
ค่ะ
34 ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Voodoo Cafe นะคะ ก็เป็นคาเฟ่ที่มีหลายโซนหลายธีมมากๆ เชื่อว่าถ้าใครมานะคะ ต้องไม่เบื่อคือมาซ้ำๆๆได้เลย
เป็นไงบ้าง
ก็สวยสวยครับ มีหลาย ๆ มุมสำหรับการถ่ายรูปเมื่อกี้ก็มาถ่ายนิดนึงอะ
ต้องบอกว่ามาที่เนี่ยคุ้มจริงๆนะ เพราะว่าจะมาดื่มเครื่องดื่มทานอาหารก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบในเรื่องของการสะสมของเก่าโอ้โห
อืม
ต้องบอกว่าที่นี่เขาเลิศมากจริงๆนะคะ เพราะว่ามีของเก่าที่หาดูได้ยากเนี่ยสามารถที่จะมาเห็นได้ที่นี่
ใช่ จริง ๆ แล้วที่นี่อยู่ในกรุงเทพนี่เอง
ครับ
อยู่แถวหนองจอก
ข้างนอกเขาตกแต่งสวยมากๆนะคะ เหมือน garden แบบสไตล์ยุโรปนิดนึง คือเขามีหลายโซนหลาย feel มาก อันนี้ก็คือแบบพื้นที่สีเขียวเยอะมาก แล้วก็พื้นที่ทั้งหมดเขาก็ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ข้างนอกอะหอมแบบพวกดอกไม้อะไรพวกนี้ด้วย แต่ตอนนี้ก็ยังหอมอยู่นะคะ หอมทะลุแมสติดแมสมาเลยอะ
อืม
โซนนี้เขาเรียกว่า Mr. Modo นะคะ คือเป็นแบบโกดังเก็บของ antique vintage อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเจ๋งมากอ่ะ ชอบ เป็นไฮไลท์เลยนะสำหรับชาเพราะว่าเวลาเข้ามาปุ๊บเราจะเจอโซนนี้คล้ายๆโซนต้อนรับนะคะ เป็นเคาน์เตอร์นี่เราสามารถสั่งกาแฟได้นะคะ มีแอลกอฮอล์ให้เราใช้นะคะ มีเมนู อันนี้น่าจะเป็นเครื่องทำแบบน้ำหรือกาแฟอะไรโบราณอ่ะ คือทุกอย่างที่นี่นะคะเขาเก่าจริงนะทุกคนเขาไม่ได้มาแอ๊บเก่านะคะ อย่างอันนี้คือเครื่องคิดเงินโบราณนะคะ นี่เป็นน่าจะของอเมริกานะมันเป็น US ดอลลาร์หมดเลยอะ ข้างนอกนี่ก็มีเหมือนกันนะคะ ตอนที่เราเดินเข้ามาเราจะเห็นพวก food truck นะคะ มีแบบพวกรถแบบรถบ้านสมัยก่อน แล้วก็มีรถแทรกเตอร์ด้วยทุกคน แล้วก็มี truck ที่แบบเราจะเห็นในหนังฝรั่งนะคะ โซนนี้เนี่ยจะเปิดเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้นนะคะ จริงๆที่นี่นะชาชอบเพราะว่าชาเนี่ยชอบแบบอะไรที่มันดูแบบเรโทรอ่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้สะสมไงเราก็สามารถมานั่งที่นี่เพื่อซึมซับบรรยากาศได้นะคะ มาถ่ายรูปเก๋ๆแต่ว่าก็ #VoodooCafe หน่อยนะคะ
หลังจากที่ชาชาพาเดินชมโซนรอบนอกของร้านกันแล้วนะคะ ก็มาถึงคิวของเราสองคนอาหลาน พาเดินดูโซนกลางของร้านกันนะคะ ซึ่งโซนกลางของร้านวูดูคาเฟ่เนี่ยเขาจะมีกันอยู่ทั้งหมด 3 ส่วนหลักๆ เลยค่ะ ส่วนแรกก็คือส่วนของคาเฟ่ซึ่งส่วนนี้เขาจะเปิดให้สั่งอาหาร สั่งเครื่องดื่ม ทานได้ทุกวันเลยตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะคะ ซึ่งการตกแต่งเนี่ยก็จะเป็นห้องกระจก เน้นความโล่งโปร่งสบายตา สามารถมองออกไปยังสวนข้างนอกตัวร้านได้นะคะ ส่วนฝั่งตรงข้ามของคาเฟ่ก็จะเป็นรีสอร์ทนะคะ เป็นส่วนของห้องอาหาร ซึ่งส่วนนี้เขาจะเปิดให้บริการก็ต่อเมื่อพื้นที่นั่งของส่วนคาเฟ่เต็มนั่นเองค่ะ ซึ่งภายในร้านเนี่ยก็จะมีการ paint รูปภาพ art ตกแต่งด้วยของสะสมสไตล์วินเทจ ซึ่งถือว่าเป็นของที่หาชมได้ยากด้วยค่ะ ส่วนถัดมาอยู่ติดๆกับคาเฟ่เป็นอาคาร 2 ชั้นนะคะ เปิดให้บริการเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์ โดยชั้นล่างเนี่ยจะมีห้องอาหารแบบส่วนตัว เหมาะสำหรับใครที่มาเป็นครอบครัวหรือว่าเป็นกลุ่ม 5-6 คนค่ะ ส่วนชั้น 2 เนี่ยจะเป็นห้องอาหารและห้องจัดเลี้ยง สามารถรองรับผู้คนเนี่ยได้ประมาณ 200 คนค่ะ นอกจากนี้นะคะบนชั้น 2 เนี่ยยังมี Meeting Room นะคะ ซึ่งเปิดให้เช่าเป็นห้องประชุม สัมมนา สามารถรองรับผู้เข้าร่วมประชุมได้ถึง 20 คนด้วยค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่อีกโซนหนึ่งของ Voodoo Cafe นะคะชาจะบอกว่าตรงนี้นะคะเขามี 2 โซนก็คือ outdoor นะคะ ก็อยู่ตรงนั้น แล้วเขาก็มีแพกลางน้ำอยู่ 3 หลังนะคะ ตกแต่งประมาณแบบเหมือนชาวประมงเหมือนเราจะมาหาปลาทุกคน แล้วก็ข้างในเนี่ยแอร์เย็นสบายนะคะ แล้วก็เขาจำกัดไม่เกิน 6 คนต่อหลังนะคะ ซึ่ง 6 คนนะคะ สามารถนั่งได้ 1 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าถ้าเราแบบกินเยอะมากนะคะ ยอดเกิน 2,500 บาทเนี่ยนั่งได้ยาวไม่มี limit เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ชื่อเขาจะเป็นแบบทะเลทะเลนะคะ Dream Sea Sea of Paradise นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือ Family Heaven นะคะ เราเข้ามาดูในนี้ดีกว่า โอ้ สั่นด้วยอ่ะ นี่ เหมือนเป็นอาณาจักรของตัวเองนะคะ เหมือนนั่งอยู่ที่บ้านแล้วบ้านเราอยู่แบบริมแบบทะเลริมเลคอย่างนี้นะคะ เขาบอกว่าแพทั้ง3หลังนะคะ ตกแต่งไม่เหมือนกันด้วยนะคะ ถือว่าโอเคแล้วทุกคน เหมือนเป็นแบบบ้านพักตากอากาศของตัวเอง เป็นแบบห้องกินข้าวของตัวเองนะคะเลิศมาก นี่ให้ดู โอ้โห ทุกคนมันแบบใกล้ชิดธรรมชาติมากๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะได้บรรยากาศแบบว่าธรรมชาติชิลๆใช่ไหมริมทะเลอะไรอย่างนี้ แต่ว่าชาจะพาไปอีกโซนหนึ่งที่มันแบบแตกต่างกันสิ้นเชิงนะคะ เป็นอีก feel หนึ่งเลยนั่นก็คือโซนซาฟารีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงค่ะ ไปเร็ว และตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่โซนที่มีชื่อว่าพิซซ่านะคะ แต่ว่ามันจะซาฟารียังไง ตอนนี้ทุกคนอาจจะงงอยู่เพราะว่าข้างนอกเนี่ยก็ดูแบบวินเทจเป็นพิซซ่าพิซซ่านะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในซาฟารีแน่นอนค่ะ เข้ามาเลย แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ บางโซนเขาก็จะเปิดแบบไม่ทุกวัน แต่ว่าโซนนี้เปิดทุกวันนะคะ ก็นี่คือความซาฟารีที่ชาพูดถึงนะคะ มียีราฟทุกคนแบบสูงเท่าของจริงเลยนะคะ มีนกด้วยนกแก้วนะคะ parrot แล้วก็มี ม้าลายนี่แล้วก็มีนกฮูกอยู่ตรงนั้นโหแล้วก็มีเรือด้วยนะคะ คือแบบซาฟารีเราก็ต้องแบบนั่งแคนูเนี่ยแบบล่องไปในแม่น้ำไปดูสัตว์นะคะ ก็ถือว่าแบบเป็นอีก feel นึงนะ เปลี่ยนจากทะเลเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็ตรงข้างหลังเนี่ยเขามีจำลองเตาถ่านทุกคนเดี๋ยวพาไปดู และนี่นะทุกคนก็คือเตานะคะ เป็นเตาจำลองเป็นเตาถ่านนะมันเลยดูแบบได้ feel แบบ original มากๆนะคะ แล้วก็พิซซ่าที่นี่นะคะ เป็นเมนูเด็ดห้ามพลาดเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะได้ชิมกันด้วยนะคะ
โอ้ยใช่ไม่มาสักทีอ้าวมาแล้วค่ะ
ไม่ต้องบ่นไม่ต้องบ่นค่ะ
เหรอ
โอ้โห
เหรอ ไปไหนมา
แม่ ถามได้ก็ไปทัวร์โซนร้อนๆมาไง นี่อะไรสองคนทำไมมานั่งในห้องแอร์อย่างนี้
อ๋อ
ก็มาสั่งอาหารให้ไงคะคุณชาชา
ใช่
ปลอบใจคุณชาชาที่ไปร้อนมาเหรอคะ
ก็คุณชาชาไปร้อนแต่ชาชาก็ไปเจอสิ่งที่สวยงาม
อืม
ไปเจอบรรยากาศที่ดีงามถูกต้องไหมคะ
ใช่
เราต้อง
ซึ่งอาหารที่สั่งมาเนี่ยน่ากินทั้งนั้นเลยอายุแนะนำฝั่งนี้เลย
ใช่ค่ะ
ก็นี่นะครับก็เป็นพิซซ่ารวมเนื้อนะครับ
ใช่ ราคา 250 บาท
ค่ะ
และนี่นะครับคือสเต็กเนื้อออสเตรเลียวากิวนะครับ860 บาท
ส่วนฝั่งนี้นะคะก็เป็นข้าวหมกเนื้อน่องลายราคาอยู่ที่
อืม
220 บาท
อันนี้คือเป็นโซนของเนื้อนะสำหรับคนที่ไม่กินเนื้อก็สามารถทานได้เพราะเขามีเมนูที่ไม่มีเนื้อนะคะ
ใช่ ถูกต้อง
อืม
นี่เลยต้มยำรวมมิตรทะเลนะคะ300 บาท แล้วก็นี่สปาเกตตี้เส้นดำขี้เมาทะเลนะคะ220คือเครื่องเขาแน่นมากๆนะทั้งต้มยำแล้วก็สปาเกตตี้เลย
อืม
ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราควรที่จะเริ่มรับประทานอาหารได้ ซึ่งตอนทานเราไม่ควรจะคุยกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราต้องใส่แมส แต่ว่าตอนทานเราก็ต้องเอาแมสออก
โอเค
เพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดคุยกันนะคะ
ใช่
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
อืม
เริ่มรับประทานค่ะ ข้าวหมกเนื้อน่องลายนะคะ ต้องบอกว่าเนื้อนุ่มมาก แล้วก็ตัวข้าวเนี้ยนะคะ กลิ่นเครื่องเทศนี่หอมมากจริงๆนะคะ พอทานไปแล้วเนี่ยโอ้โหเหมือนเนื้อละลายในปากเลยอะค่ะ ส่วนพิซซ่ารวมเนื้อเนี่ยแป้งกรอบมากๆเลยนะคะ ส่วนชีสเนี่ยโอ้โหมันหนามากเลยอะแล้วก็ตัวเนื้อนะคะเขาแบบว่าเป็นเนื้อละเอียดแล้วก็มีเป็นไส้กรอกด้วยนะคะ กินไปนี่มันครบรสอะมันฟินมากเลยค่ะ
ส่วนเนื้อสเต็กนะครับนุ่มมากๆนะครับแล้วก็จุซซี่มีความ medium rare ก็จะมีรสชาติกลมกล่อมนะครับสัมผัสได้เลยว่าเนื้อเขาดีจริงๆนะครับเนื้อวากิวนะครับ อร่อยมาก
คือต้มยำมันแบบเข้มข้นมากแล้วก็เครื่องแน่นมากๆนะคะชาชอบแบบปลาหมึกเป็นพิเศษในต้มยำนะคะแล้วก็สปาเกตตี้คือหยุดกินไม่ได้ทุกคนคือแบบมันเผ็ดมากสำหรับคนที่ชอบทานเผ็ดนะคะแนะนำเมนูนี้เลยนะคะกุ้งก็สดมากทุกอย่างแบบโอเคเลิศมากอิ่ม และตอนนี้นะคะชาชาก็มาอยู่โซนที่ชาชาเนี่ยได้พาคุณผู้ชมมาทัวร์ไปแล้ว แต่ว่าชาชาชอบเป็นพิเศษ
อืม
ก็เลยจะพานาธานกับพี่ธัญญามานั่งกินน้ำที่นี่
เขาเรียกว่าโซนมิสเตอร์โมโด
ไอ้เขาเรียก
ใช่
Mr.
ใช
Modo
ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆโกดังเก็บของเก่าแบบวินเทจอะไรเงี้ย
่
ซึ่ง
ม
อืม
วันเนี้ยเสื้อพี่ดูวินเทจนะ
าก โอ้โห
ใช่
นี่คือไม่รู้ก่อนเลยนะ
รู้จัก Guns N' Roses
ว่า
Guns N' Roses
ไหม
คืออะไรอ่ะ
วง นี่ไม่รู้จริงเหรอ
อ๋อวงนักดนตรีใช่ป่ะ
ใช่
ใช่
เออว่าคุ้นๆ
<laughs> ไม่รู้
นี่แต่ว่าเครื่องดื่มเขานะคะมีให้เยอะแยะมากมายเลยให้เลือกนะต้องบอกว่าอันที่สั่งเนี่ยเหมาะสำหรับเด็กผู้หญิงน่ารักน่ารักอย่างพี่
ใช่อันนี้ว่ะเด็กผู้หญิงน่ารักอย่าง
อืม
อย่างพี่ใช่ค่ะอโนเนะนะคะอันนี้สตรอเบอรี่
พี่
choco เย็นนะคะต้องบอกว่าเขาก็จะมี layer นะคะเป็นสตรอเบอรี่ด้านล่างขึ้นมาเนี่ยก็เป็น
ค่ะ
choco ช็อกโกแลต
อืม
มีสตรอเบอรี่แล้วก็มีป๊อกกี้ด้วย
ป๊อกกี้
เป็นบิสกิตอานาธานของนาธานคืออะไร
ส่วนนี้นะครับก็คือกาแฟดำน้ำส้มเย็นนะครับ65 บาท อืม
ราคาไม่แพงและนี่นะคะ
นี่นะคะบอกเลยว่าเขาทำให้คนพิเศษพิเศษอย่างชา
คือ
คือ Blue Ocean Special นะคะ คือที่ชาบอกพิเศษอ่ะเพราะว่าอันนี้เป็นเมนูใหม่ของเขา ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกในรายการนี้
เดี๋ยวเราอะนะจะถอดแมสแล้วเราก็จะดื่มด่ำกับน้ำของเรา แล้วพอเรากินแก้วนี้เสร็จเราก็จะสั่งมาอีกคนละแก้วเพราะว่าน้ำมันเยอะมาก โอเคไหมคะ
มาก
ได้
โอเคนะคะ
เริ่มเลยค่ะ เมนูใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งเมื่อกี้ชาบอกว่าเป็นเมนูพิเศษของชาใช่ป่ะ
ใช่
อืม
วันนี้ของพี่ก็เป็นเมนูพิเศษเช่นกัน
อืม
Espresso Dressing Milk Signature
อ๋อโ
อื
ไฮ
ม
ห
โซ
ชื่อก็เต็ม
90 บาทค่ะฝั่งนี้ราคา
อืม นี่นะครับก็คือ milkshake อินทผลัม
90 บาท
90 บาทใช่
ไม่แพงนะ
น่ากินเหมือนกัน
นี่ของอาชาก็น่ากิน
2 แก้ว
ควบสองค่ะ
อืม
ตะกะตะกาม
เขาเรียกว่าโปรโมทเยอะๆ เราจะได้ลองหลายๆ
อ๋อ
อัน เลือกไม่ถูกไม่รู้จะเลือกใครดี
เออ
อันนี้ก็น่ากิน อันนี้คือสมูทตี้สตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคะ ก็คือแบบปั่นเอาสตรอเบอรี่จริงปั่นเลยนะ คือมันอร่อยมาก แล้วก็นี่นะคะก็คือ choc chip mint ปั่น คืออันนี้เป็นช็อกโกแลต ปั่นรวมกับมิ้นท์มันน่าจะเป็นช็อกโกแลตที่แบบเย็นๆนิดนึง เดี๋ยวฉันจะลองกินแล้ว มีใบเปปเปอร์มินต์ข้างบนด้วย มีช็อกโกแลตด้วย
สรุป 90 90 90 90 ขโมยนะ
เอ
อืม
อ
ไม่ขโมย
อืมอืมอืม
ตะกะตะกามตะกามอะ
ก็ได้ อยากกินของคนอื่น
<laughs> มาเรามาถอดแมสกินกันไหม
ถอดแมสแล้วเราก็จะไม่พูดคุยกันนะคะ
โอเคค่ะ เราใช้ภาษามือ
1 2 3 คือต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครมาที่เนี่ยมาดื่มเครื่องดื่มก็จะรู้ว่าราคาไม่แพงเลย
ใช่ นอกจากมีอาหารอร่อย มีน้ำอร่อยนะคะ สามารถเดินถ่ายรูปได้ด้วย เพราะว่ามุมถ่ายรูปเยอะมากนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีด้วย
มันเป็นวินเทจแบบสุดๆเลยอะ
ใช่ใช่
อืม
เนาะใครที่ชอบของเก่านะคะของสะสมสามารถมาดูที่นี่ได้นะคะเพราะว่าเขาเปิดทุกวันเนาะ
ใช่เปิดทุกวันตั้งแต่8 โมงเช้าถึง2 ทุ่มนะครับทั้ง
คือต้องบอกว่าโซนคาเฟ่ใช่ไหม
ใช่ทั้งโซนคาเฟ่แล้วก็โซนพิซซ่า
อืม ใช่ แต่ว่าโซนนี้นะคะ Mr. Modo นี่ก็คือจะเปิดเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ
ค่ะ
อืม
ใช่
ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Voodoo Cafe นะคะเข้าไปดูเลยรับรองว่าถ้าเกิดว่าเป็นวันหยุดของคุณมีความสุขแน่นอนเหมือนเรา3คนนะคะ
อืม
ใช่แล้วค่ะ
อืม
แต่ว่าวันนี้หมดเวลาของรายการ Dowtown Family แล้วนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์เวลา 9:30 น.ทางช่องอมรินทร์ทีวี 34 ค่ะสำหรับวันนี้เรา3คน
ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่วันหยุดนักขัตฤกษ์หน้านะคะ
สวัสดีค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
่ะ
คือเขากลัวรู้สึกผิดไง ไม่ได้แบบไปทัวร์ร้อนๆด้วยกัน
อืม
ก็เลยสั่งอันนี้มาปลอบใจ
ไม่
ถูก
แต่ถ้
โกรธนะ
ต้อง
าไม่หายโกรธล่ะ
ก็เรื่องของยู
ก็ไม่ต้องกิน
อ่ะไปแล้วกลับบ้านแล้ว
เจอกัน
ต้องห้ามก่อนต้องห้ามก่อน
ห้ามก่อนนะคะ
โอเค ไม่โกรธก็ได้อ่ะ
ไม่ง้ออ่า
Family